กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ หน้ากากแฟนซี
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูเจนอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูเจนมีกิจกรรมสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ มีชื่อกิจกรรมว่าหน้ากากแฟนซีนั่นเองค่ะ ที่ครูเจนแจกอุปกรณ์เด็กๆไปใช่ไหมคะ อุปกรณ์ของเรามีดังนี้ค่ะ ค่ะ เรามาดูอุปกรณ์อย่างแรกของเราเลยนะคะ ก็คือหน้ากากนั่นเองค่ะ ผู้ชายจะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ผู้หญิงจะได้แบบนี้นะคะอ่าชิ้นแรกนะคะ อุปกรณ์ของเราคือแบบหน้ากากนะคะเด็กๆ มาดูอุปกรณ์ชิ้นต่อไปของเราก็คืออะไรคะเด็กๆ เอาไว้ติดกระดาษ กาวนั่นเองค่ะเด็กๆ กาวนะคะ เด็กๆต้องใช้อย่างระมัดระวังนะคะ และอย่างต่อไปที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ กระดาษสีนั่นเองค่ะ ยังเหลือกันอยู่หรือเปล่าคะเด็กๆจากกิจกรรมที่แล้ว คุณเจนให้ไปหลายแผ่นนะคะ คงยังเหลืออยู่นะคะเด็กๆอ่าแล้วก็ขาดไม่ได้เลยค่ะ อีกหนึ่งอย่างก็คือเชือกนั่นเองค่ะ เด็กๆคิดว่าคุณเจนให้เชือกไปทำอะไรคะ ใช่แล้วเอาไปมัดหน้ากากนั่นเองนะคะเด็กๆ ต่อไปเรามาดูวิธีการทำกันเลย ไปเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กหยิบหน้ากากขึ้นมา และสังเกตเชือกนะคะ เชือกจะมีสองด้าน และจะมีหนึ่งด้านครูเจน ผูกปมไว้ให้เด็กๆแล้วนะคะ เพื่อให้เด็กเนี่ยนำไปสอดกับรูที่ครูเจนเจาะไว้ให้นะคะ จะได้ไม่ต้องมัด แค่เด็กเสียบเข้ารูมาแบบนี้เลยค่ะอ่าเราก็จะได้แล้วนะคะหนึ่งข้าง ทำให้เหมือนกันทั้งสองข้างเลยค่ะ ถ้าเด็กคนไหนยังทำไม่ได้ สามารถให้ผู้ปกครองช่วยได้นะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ดึงขึ้นมาเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้แบบนี้เรียบร้อยค่ะ สายผูกนะคะ อ่าเรามาดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นขั้นตอนการฉีกปะนะคะ ให้เด็กเลือกกระดาษที่เลือกกระดาษสีที่ตัวเองชอบมาเลยค่ะ ครูเจนจะเลือกเป็นสีน้ำเงินก่อนนะคะ เด็กๆเลือกสีอะไรก็ได้เลยนะคะ ตามใจเด็กๆเลย ไม่จำเป็นต้องสีเดียวกับครูเจนนะคะ ครูเจนจะเลือกสีแรกเป็นสีน้ำเงินนะคะ เราเคยฉีกปะหน้ากากอนามัยไปแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ ทำเหมือนกันเลยค่ะ ครูเจนจะฉีกแบบนี้ก่อนนะคะ และครูเจนก็จะฉีกแบบนี้ไว้ค่ะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องฉีกแล้วก็ทาไปพร้อมๆกันนะคะ ครูเจนก็จะฉีกเป็นแผ่นเล็กๆไว้ก่อนนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วครูเจนก็จะใช้กาวนะคะ ทาลงไปที่หน้ากากเลยค่ะเด็กๆ และครูเจนก็จะใช้กระดาษ แปะทับค่ะ แต่ครูเจนจะไม่ใช้สีน้ำเงินสีเดียวนะคะ ครูเจนจะใช้เป็นสีฟ้าสลับกันด้วยนะคะ ครูเจนก็จะเว้นไว้ให้สีฟ้าแบบนี้นะคะ แต่ถ้าใครอยากใช้สีเดียวก็ได้นะคะ แล้วแต่ความคิดและจินตนาการของเด็กๆเลยค่ะ เจนก็จะแปะแบบนี้นะคะ จนหมดที่ครูเจนฉีกไว้นะคะ แล้วครูเจนก็จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะคะ ครูเจนก็จะนำสีฟ้ามาฉีกเหมือนกันเลยค่ะ อ่า ฉีกเลยค่ะ ใช้สองมือของเราฉีกเลยนะคะ ช่วยเด็กๆพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กได้ด้วยนะคะ อา อาจจะทาซ้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ เพื่อให้กาวเนี่ยติดดียิ่งขึ้นค่ะ เจนก็แปะไปเลยนะคะ อ่า แปะแบบนี้นะคะ หน้ากากแฟนซีนะคะเด็กทำได้ทุกแบบเลยค่ะ ไม่มีผิดไม่มีถูกเลยนะคะ มีแต่สวยกับสวยค่ะ เด็กๆทำด้วยฝีมือตัวเองสวยอยู่แล้วใช่ไหมคะ อ่า ครูเจนก็สาธิตประมาณนี้นะคะ วิธีนะคะ แล้วต่อไปเราจะมาดูผลงานกันนะคะ ให้เวลาเด็กๆทำนะคะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆเสร็จกันหรือยัง ทาดา ของครูเจนเสร็จแล้วนะคะเด็กๆ เดี๋ยวครูเจนจะทำการใส่นะคะเด็ก ขั้นตอนนี้เด็กๆต้องให้ผู้ปกครองช่วยนะคะ เพราะว่าบางคนยังมัดเองไม่ได้นะคะ และยิ่งมัดข้างหลังด้วยก็จะยากนิดนึงนะคะ เด็กๆให้ผู้ปกครองช่วยนะคะ อ่า พอเสร็จแล้วเราก็จะได้หน้ากากสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เมื่อเด็กทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปหรืออัดวิดีโอมาลงในไลน์กลุ่มของเราด้วยนะคะ ครูเจนอยากชมผลงานเด็กๆทุกคนเลยค่ะ สำหรับวันนี้ครูเจนต้องลาไปก่อนนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย